สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เอ่อ วันนี้ก็เอ้ยเมื่อวานเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ ไปเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนก็ปรากฏว่า ตอนแรกเราตั้งใจไว้ว่าจะไปเที่ยวเพื่อที่จะหาความรู้หาประสบการณ์กับชีวิต ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ หลายครั้งแล้ว ไปครั้งเราก็ไปกันหลายครั้งแล้วนะครับ ผมไปสองสามครั้งแล้วอ่ะ แต่ว่าครั้งก่อนๆมันไม่เหมือนกับครั้งนี้นะครับ ไม่เหมือนกัน เหตุผลเพราะว่าเมื่อก่อนนี่เราไปเที่ยวนี่ หมายความว่าเราจะเข้าเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนก็ได้ สบายๆนะครับ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา ก็เที่ยวได้แบบเต็มที่เต็มร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องอาหาร ไม่ว่าจะเป็น ตลาดร้านค้า โรงหนัง โรงละคร ผับ พับ ผับบาร์ หรือว่าตลาดสด ตลาดกลางคืน แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวทุกทุกที่นะครับ ที่ไปเที่ยวนะครับ ก็สบายๆนะ เมื่อก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีโควิดนะครับ ก่อนที่จะมีโควิด แต่พอหลังจากที่มีโควิดเข้ามานี่ โอ้โห คนละเรื่องเลยนะครับ คนละเรื่องเลย เพราะว่า เอ่อ หลังจากที่มีโควิดแล้วนี่ ผมไปเที่ยวนี้ปรากฏว่า ผมไปเมื่อวันที่ เอ่อ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่นะ หกสิบสาม นี่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่ ก็ปรากฏว่า เอ่อ มันไม่สามารถเข้าไปเที่ยวได้นะครับ ในสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าเป็นจะเป็นของอุทยาน ไม่ว่าจะเป็นของ อ่า ป่าไม้ หรือว่า เอ่อ สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ไม่ว่าจะไปดูกะเหรี่ยงคอยาว ไม่ว่าจะขึ้นไปเที่ยว เอ่อ ถ้ำต่างๆนะครับ หรือว่าอำเภอปายที่มีวนอุทยานเยอะแยะ อ่า สะพานอะไรนะ สะพานอะไรทำด้วยไม้ไผ่อะไรนั่นนะครับ แล้วก็มีถ้ำสารพัดถ้ำนะครับ ซึ่งกล่าวไว้ว่าจะไปเที่ยวเพื่อหาความสุขความสำราญเท่าหน่อยนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่มีเลยนะครับ ไม่มีคนเข้าไปเที่ยวเลยนะ ไม่มีคนดูที่ไหนได้ครับ พอเราไปถึงจนสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆ มันบอกว่าไม่สามารถเข้าไปชมได้นะครับ เพราะว่ามันปิด อ่า ทีนี้ปัญหาของ สถานที่ท่องเที่ยวแต่ละแห่งก็คือแทนที่จะ ปิดไว้ที่หน้าประตูทางปากทางเข้าไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆมันไม่ แทนที่จะเขียนติดไว้นะครับไม่เขียนนะครับปล่อยให้คนเขา ขับรถเข้าไปข้างในนู่นนะครับ พอเข้าไปแล้วปรากฏว่า ปิดเที่ยวไม่ได้ นี่แหละ ความที่ไม่เอาไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวของ หน่วยงานทางราชการนะครับ ไม่ได้เรื่องนะครับผมบอกตรงเลย ทำให้ผู้นักท่องเที่ยวเขาก็เดินเขาก็ขับรถเข้าไปตั้งไกลนะครับหลายกิโล แต่พอไปแล้วก็ ป้ายบอกว่าปิดเฉยๆนี่มันก็ไม่ถูกเรื่อง แล้วก็วันที่หนึ่งนี่หนึ่งกรกฎาคมนี้ก็เห็นว่าจะเปิดนะครับ จะเปิดไม่รู้เปิดจริงหรือไม่จริงก็อันนี้เดี๋ยวเราต้องค่อยดูกันต่อไป นะ เพราะว่าการท่องเที่ยวนี่ มันไม่ใช่ว่า จะทำเล่นๆนะครับ ปิดท่องเที่ยวนี่ผมก็ไม่รู้มันเกี่ยวกับโควิดตรงไหนนะครับ เพราะว่าในประเทศไทยนี่เขาบอกว่า ไม่ว่าเราไม่ว่าเราหรือว่าชาวต่างชาตินะครับ จะต้องปิดแมสทุกคน นะครับ ปิดแมส แล้วก็พอปิดแมสแล้วมันจะติดได้ยังไงก็ยังงงอยู่นะยังงงอยู่ ก็ มันก็เป็นเหตุที่ ดูดูแล้ว มันเสียความรู้สึกหลายๆเรื่อง แล้วยิ่งวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ ไม่รู้เท็จจริงแค่ไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยว จริงมั่งเลื่อนมั่งไม่เลื่อนมั่งก็เอาในใจที่ว่า จะให้มีการลงทะเบียนเพื่อการท่องเที่ยวนะครับไปท่องเที่ยวกัน ก็ตอนนี้ก็คนก็ กำลังจ้องว่าจะได้ไปหรือไม่ได้ไป จะลงทะเบียนทันหรือไม่ทัน นะครับแล้วก็เหตุที่จะต้องไปเที่ยวนี้มันมีขั้นตอน ในการสมัครนี้มากมายก่ายกอง นะไม่ว่าจะเป็นรถการ โดยสารเครื่องบินภายในประเทศซึ่ง จะต้องเข้าไป สมัคร ว่าว่าตัวเองนี่สามารถลด ราคาให้ ตามที่นโยบายของรัฐบาลเขาต้องการได้หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารไม่ว่าจะเป็นห้องพัก นะ ไม่ว่าจะเป็นแล้วก็ จ่ายก่อนหรือว่ายังไงหรือว่า จ่ายทีหลัง รัฐบาลให้ gift voucher เท่าไหร่อะไรนี่ โอ้ตรงนี้มันหลายเรื่องนะครับหลายเรื่องและคนที่เขาไปเที่ยวเขาก็ เบลอๆนะเพราะว่า มันไม่รู้ว่าเจ้ายังไง และอีกอย่างหนึ่งวัน การไปเที่ยวครั้งนี้ ไม่รู้มันจะยุ่งเหยิงเหมือนกับเราไม่ทิ้งกันหรือเปล่านะครับ นะไอเราไม่ทิ้งกันนี่ปรากฏว่า ไปไปมามาก็ จะสิ้นสุดรายการไม่กี่ไม่วันที่สามสิบมิถุนายนนี้แล้วนะครับ นะของ งวดแรก <coughs> นะ แล้วก็ปรากฏว่า เหตุการณ์ก็ผ่านพ้นไปเกือบ เกือบแจ่มใสเกือบโปร่งใสนะครับ นอกจากนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปว่า ตามที่เราไปแจกเขานั้นถูกต้องหรือไม่ มีความผิดพลาดตรงไหนบ้าง จะต้องเรียกเงินคืนจากใครมั่ง หรือว่าจะต้องจ่ายเพิ่มให้กับบุคคลใดบ้าง อันนี้เดี๋ยวก็ต้องมีการประเมินประมวลผลแล้วก็ ออก ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนการไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนที่นี่ของผมนี่ผมตั้งใจว่าจะไปเที่ยวเพื่อ หาประสบการณ์ชีวิตเพิ่มขึ้น เราก็อยากจะเข้าไปถ่ายคลิปวิดีโอตามถ้ำตามเกาะแก่งต่างๆตามท้องไร่ท้องนาตาม วิถีชีวิตซึ่ง อยู่ อยู่ในหุบเขาของพวกชนเผ่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกกะเหรี่ยงมูเซอร์ปยากยออีก้อ ลัวขมุ อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นแล้วก็บุคคล อย่างเราเราท่านท่านที่หนีเข้าไปอยู่ในป่าเพื่อ ลดความแออัดของเมือง หรือไม่ชอบเมือง อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไป ส่วนผมก็ เราก็ไปเที่ยว แล้วก็หวังว่าไปครั้งนี้จะได้ ชมอะไรแบบสบายๆที่ไหนได้ครับคนละเรื่องเลยนะครับคนละเรื่อง แล้วไปครั้งก่อนโน่นป่าไม้นี่ เขียวชอุ่มนะครับ เที่ยวนี้ก็เขียวชอุ่มแต่ว่าสองข้างทางเราจะเห็นภูเขานี่โล้น เพราะว่าเขา ถางป่าเพื่อที่จะปลูกพืชไร่ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นข้าวไร่ไม่ว่าจะเป็น ผลหมากรากไม้นะครับ เขาก็ ทำกันเป็นล่ำเป็นสันแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องการทำนาขั้นบันไดนี่ สุดยอดครับ ไอ้นาขั้นบันไดนี่ผมก็ชอบนะผมก็ชอบดู ชอบดู แล้วก็มันเป็นนาขั้นบันไดที่ใครๆก็ เอ่อเห็นแล้วก็ทึ่งนะเพราะว่านาการทำนาทำไร่ของคน แม่ฮ่องสอนไม่ว่าแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางแต่นู้น นาของเขาก็จะไม่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ กว้างก็ประมาณ สิบเมตร ยาวทัก ยี่สิบเมตรอะไรอย่างงี้นะหรือไม่ถึงหรือห้าเมตรกว้างสามคูณห้ากว้างสี่คูณหกอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ทำเป็นขั้นบันได แล้วก็ใช้วิธีการปักดำนาวนะครับ แล้วก็ ที่ผมเห็นส่วนมากก็จะเป็นผู้ชายนะ ผู้ชายเที่ยวทำนาทำไร่กัน ผู้หญิงก็นานๆถึงจะเจอเพราะว่า ผู้หญิงส่วนมากเขาจะเอา จะเจอก็ตอนที่เขาเก็บเกี่ยวกันแล้วนะเก็บเกี่ยวกันแล้ว คล้ายๆกับว่า เอ่อถ้างานหนักเนี่ยให้ผู้ชายไปก่อนเพราะงานเบาๆนี่ผู้หญิงก็ค่อยว่างทีหลังนะครับ แต่ถ้าเราดูไปดูมาก็ไม่เบานะครับไม่เบา เพราะว่าไอ้ของที่มัน สะพายหลังที่ผมทดลองดูโหหนักนะครับหนักแต่เขา เขาชำนิชำนาญนะนะมันก็อย่างว่านะครับเขาก็ทำได้แต่ส่วนเราก็ทำไม่ได้ นะถ้าเราจะทำได้เราก็ต้องฝึกฝึกอีกนานนะครับฝึกอีกนาน การไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนเที่ยวนี้นะผมเดินในเมือง <coughs> กลางค่ำกลางคืนนี่ผมไปเดินดูในเมืองปรากฏว่าเงียบเหงานะครับ เงียบเหงาไม่พลุกพล่านเหมือนเมื่อก่อน เหตุผลเพราะว่าเกิดจากโควิดนี่นะครับ โควิด สิบเก้า นี่นะ ทำให้เศรษฐกิจในแม่ฮ่องสอนนี่ล่มเลยนะ ล่มจมกันเป็นแถวเป็นแถบเลยนะครับ ผมเดินไปถามตรงนู้นตรงนี้ก็โหแย่กันไปหมด แล้วก็ ร้านอาหารนี่พอถึงเวลามันก็ต้องปิดนะครับปิดเพราะว่ามันทำไปก็ไม่ได้อะไรขาดทุนนะเพราะไม่มีคน ลงทุนไปก็ไม่ได้ นะครับขาดทุนแบบเนื้อๆมีเฉพาะบางร้านที่คนที่ยังขายได้ก็โดยเฉพาะพวกร้านข้าวต้ม นะข้าวต้มกุ้ยข้าวต้ม สำหรับคนเดินทางแล้วก็พวกที่ชอบหิวพวกที่ชอบกินอาหารแบบสบายๆนะครับ นี่ก็คือร้านข้าวต้มขายได้นะครับขายได้ อ่าขายได้แต่ผมก็ลืมถามไม่ว่าขายถึงกี่ทุ่มกี่ยามนะครับ แต่ก็ขายได้ ส่วนอาหารร้านอาหารแบบทั่วๆไปก็ปิด นะครับพอตกเย็นก็ปิดหมด นั้นเวลาเราไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนระยะนี้นะครับ ถ้าจะกินข้าวปลาอาหารก็ต้อง รีบกินนะครับรีบกินเพราะตกเย็นก็จะรับคนจะเข้าห้องเข้าบ้านแล้วก็ อยู่แต่ในบ้านก็ไม่ออกมาข้างนอกนะครับเป็นพ่านก็ไม่เอานะครับ อ พอเช้ามาก็ตื่นขึ้นมาเขาก็ไปตลาด คาดแมสกันไปทั่วนะพอไปตลาดเสร็จปุ๊บเขาก็จับจ่ายซื้อของ ในตลาด สดกันนะครับในตลาดสดกันซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็รีบกลับบ้านทำกับข้าวแล้วก็ทำงานเล็กๆน้อยๆตามที่พอจะทำได้ แล้วก็นอนกันนะครับ ส่วน ไอสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมกล่าวตั้งแต่ต้นก็บอกว่าคนเงียบเหงานะครับ แม่ฮ่องสอนนี่ไม่ว่าจะเป็นปางมะผ้าไม่ว่าเป็นดอยกิ่วลม นะครับไม่ว่าจะเป็น ดอยกองมู นะ ดอยกองมูนี่ผมขึ้นไปดูผมไปนั่งเป็นชั่วโมงนะครับมีคนขึ้นไปเที่ยวไม่ถึงยี่สิบคนนะครับดอยกองมูเนี่ย นะเพราะมันขึ้นไปดูแล้วมันจะมีวัดอยู่ข้างบนแล้วสามารถมองเมืองแม่ฮ่องสอนได้ รอบเลยนะครับรอบทิศทาง ลองพอเรามองลงมานี่สวยงามนะครับสวยงาม กะเหรี่ยงคอยาวผมก็เข้าไปก็ปรากฏว่าปิดนะไม่มีคน ไปนะครับเพราะมันจะต้องข้ามลำห้วยลำธารไปอย่างตั้งหกหกเจ็ดลำห้วยนะครับกว่าจะถึง อ่าไม่ใช่อยู่ๆแล้วก็วิ่งเข้าไปถึงก็ไปถึงได้นะครับมันต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนึงแต่พอเข้าไปแล้วก็คุ้มค่านะครับเพราะว่า มัน เราได้เห็นสิ่งแปลกๆนะครับสิ่งแปลกๆสำหรับเรานะแต่สำหรับคนที่ในเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเขาไม่แปลก เพราะเขาถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับคนเราเราเนี่ย มัน ซึ่งไม่ได้อยู่แถวภาคเหนือนี่มันก็ต้องเห็นเป็นของแปลกเป็นธรรมดานะครับเป็นธรรมดา นะครับ ฉะนั้นการท่องเที่ยวในปีนี้นะครับดูเงียบเหงาไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอาหารการกินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า อ่าการ ไปชม สถานที่ต่างๆนะเพราะไม่สามารถเข้าไปดูได้ไม่ว่าจะเป็น บ่อน้ำพุร้อนนะ บ่อน้ำพุร้อนนี่หลายที่เลยนะครับในแม่ฮ่องสอนไม่สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ สิ่งที่ท่านจะเข้าไปดูได้ก็ใน ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะส่วนจังหวัดอื่นๆก็เหมือนกันนั่นก็คือเรื่องเข้าไปชม กราบพระ นะในวัด อันนี้ได้นะครับได้ท่านสามารถเข้าไปชมได้เลยนะ แล้วก็ไปกราบไหว้ ไปกราบไหว้พระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านเคารพนับถือ นะแต่ก็สุดท้ายก็คือต้องสวมแมสนั่นแหละต้องสวมแมสนะสวมแมสเหมือนเดิม แต่ก็ดีนะเป็นเป็นความคิดที่ดีที่ทำให้คนไทยนี่ติดแมสไปในตัวเลยทีหลังไปไหนมาไหนก็เวลาเข้าชุมชนก็ปิดแมสก็ดีนะ แต่ต้องระวังเรื่องอาชญากรอาชญากรรมด้วยนะครับ เพราะเวลาปิดแมสแล้วดูไม่ออกว่าใครเป็นใครนะครับ แล้วมันไม่พูดจาขึ้นมานี่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ อ่า ส่วนการที่ รัฐบาลเขาจะมีการท่องเที่ยว ในในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับแล้วก็จะแจกก็มีไปจนถึงเดือนไหนไม่รู้นะ อ่า เราก็ต้องมาดูว่ารัฐบาลเนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง นะจะทำอะไรได้บ้าง แล้วก็คนไทยที่จะไปเที่ยวเราจะเที่ยวยังไง เพราะว่าเขาห้ามเที่ยวในจังหวัดตัวเองนะต้องเที่ยวข้ามจังหวัดนะครับถึงจะใช้บริการตัวนี้ได้ นะครับรัฐบาลนี่ ผมว่าจริงๆไงรัฐบาลน่ะมันมันต้องไปโคกับ ไอสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พักโรงแรม รีสอร์ทนะครับมันต้องไปติดต่อเขาแล้วก็ให้เขา สมัครเข้ามา แล้วพอพอคนที่สมัคร ไปเที่ยวได้นี่เขาไปพักที่ไหนก็ ให้ ให้โรงแรมรีสอร์ทนะคนอะไรก็แล้วแต่นะ บนอุทยานอะไรต่างๆก็ ก็คีย์คีย์ไอ้บัตรประชาชนขึ้นไปว่าคนนี้ที่ได้ลงทะเบียนคนได้มาพักที่นี่ห้าคืน อ่ารัฐบาลก็จ่ายไปให้เขาไปนะไม่ใช่ให้คนเที่ยวเราไปไปจ่ายครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเขาจ่ายทีหลังอะไรอย่างนี้นะครับ ผมว่าไม่ไม่ไม่เข้าเท้าไม่เข้าท่าเลยนะครับนะ ถ้าไม่เข้าท่าไม่เข้าทางเลยผมถึงบอกว่าการบริหารงานของรัฐบาลนี่ผมดูดูแล้วก็ น่าเบื่อน่าเบื่อโหลยถ้วยนะพูดตรงๆ นะโหลยถ้วยไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวอะไรเลยครับ เวลาเราจะบริการหรือเราจะให้ประชาชน เอ่อไปใช้จ่ายเงินเรื่องการท่องเที่ยวนี่แทนที่จะ แล้วมาแทนที่จะบริการประชาชนให้มันถึงถึงพริกถึงขิงถึงกึ๋นไม่เอาเลยนะครับ ต้องปล่อยให้ประชาชนออกครึ่งหนึ่งก่อน นะแล้วเวลาเที่ยวนี่ก็ต้องบังคับอีกว่าต้องมาเที่ยวอีกจังหวัดหนึ่งอย่างนี้นะ ผมว่า ในจังหวัดตัวเองก็ได้นะถ้าเขาอยากจะเที่ยว นะหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดก็โอเคนะก็จ่ายตังค์จ่ายอะไรเพราะเราเพราะเราถือว่าเราได้สมัคร ถูกต้องแล้วนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆที่นอกเหนือจากที่ทางรัฐบาลจัดให้เนี่ยไอเราก็ ต้องจ่ายเองใช่ไหมต้องจ่ายเองก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล จะจ่ายมากจ่ายน้อยเป็นเรื่องของบุคคลคนอื่นไม่เกี่ยวนะครับแต่ การบริการของรัฐบาลกับประชาชนนี่มันดูสึกว่ามันจะสวนทางกัน สวนทางกันเพราะผมเวลาผมอ่านแล้วผมดูดูแล้วมันไม่เข้าท่าเข้าทางเลยนะครับ อ่าพออ่านอ่านไปอ่านมาก็กลายเป็นว่าข้อผูกพันทั้งหมดมันไปตกอยู่ที่ประชาชนว่าจะต้องออกตังเองไว้ก่อน เป็นบางสิ่งบางอย่าง นะแทนที่ จะจ่ายให้ทั้งหมดไปเลยเราพักโรงแรมไหนก็โรงแรมเขาก็แจ้งไปที่รัฐบาลว่าที่ที่การคลังหรือที่การท่องเที่ยวก็บอกว่าเนี่ยนะขณะนี้คนนี้ที่ได้สมัครนี่นะ อ่าได้มาพักที่นี่ นะเป็นเวลาสามวันห้าวันเลยก็ว่าไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ให้ให้เที่ยวกันกี่วันกี่วันนะครับ อย่างเงี้ยมันถึงจะถูกต้องนะครับแต่ไม่ใช่บอกว่าให้ ให้ทุกคนนี่ต้องไปโอ้โห ต้องจ่ายตังค์ครึ่งนึงอีกครึ่งนึง แล้วเกิดเราจ่ายไปแล้วรัฐไม่จ่ายให้แล้ว บริษัทห้างร้านหรือว่าพวกรีสอร์ทโรงแรมที่พัก มันมันจะทวงถึงบ้านเลยก็ตายเลยชิบหายไปปวงหมดตอนนี้ใช่ไหมเออผมถึงบอกว่า จะทำอะไรก็แทนที่จะทำให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ทำ นะเพราะเวลาผมเนี่ยผมไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนเที่ยวเนี่ยผม ผม ติด สะสะกิดใจตรงนี้เลยนะครับว่าเออ แล้วมันปิดกันทุกที่แล้วคนที่มาเที่ยวมันก็เที่ยวไม่ได้ มาแล้วมานอนอยู่ในตามโรงแรมโรงแรมก็ไม่ได้ใช่ไหม โรงแรมก็ไม่เปิดบริการมากมายก่ายกอง รีสอร์ทเขาก็ มีจำนวนจำกัด รีสอร์ทบางแห่งเขาก็ไม่เปิดไม่เปิดเลยนะบางแห่งเนี่ยก็รอวันที่หนึ่งกรกฎาคม ที่จะถึงนี้เท่านั้นเองนะวันที่หนึ่งก็เวลาเปิดแล้วก็ไม่ใช่ว่าเปิดได้เต็มร้อยอีก นะเพราะกลัวโควิดโควิดบ้าบอที่ไหนมีประเทศไทยนะเห็นโฆษณาทุกวันนะไอ้สบอโฆษณาทุกวันไม่เห็นมีโควิดเลย นะไม่เห็นมีโควิดตรงไหนเลย แล้วไปกลัวเรื่องไม่เป็นเรื่องเขาบอกว่าเนี่ยคนไทยกลัวเรื่องไม่เป็นเรื่อง เราป้องกันไว้แล้วเพราะเราใส่แมสป้องกันไว้แล้วเขาบอกว่าเชื้อโรคมันลอยมานู่น มันลอยมา ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่การสัมผัสมันบอกลอยมามันมีชีวิตอยู่ในอากาศได้ถึงแปดวัน นะแปดวันสมมติมันมันลอยมาจากต้นตอคือประเทศจีนสมมตินะสมมตินะมันลอยมาถึงเรานี่จากประเทศจีนมาเราแปดวันแป๊บเดียวนะพอลมมันพัดมามันไม่ใช่มันเดินมานะ เชื้อโรคเนี่ยพอมาปั๊บมันเกาะเรามันไม่ได้มาเกาะที่ปากไม่ได้มาเกาะที่จมูกนะเพราะว่า สาธารณสุขของเรานี่บอกให้ปิดปากปิดจมูก เห็นไหมแต่ว่าลืมไปว่าเชื้อโรคมันเข้าได้ทางหูก็ได้ทางผิวหนังก็ได้ทาง ตาก็ได้นะ ไอ้ที่มีรูมีรูทั้งหลายทั้งแหล่นะมันเข้าได้หมดแหละ มันไม่จำเป็นนะในในผิวหนังก็สามารถฝังลงไปได้นะ แต่ว่าให้ปิดปากปิดจมูกเห็นไหมมีอยู่แค่นี้ นะ แล้วเวลาเชื้อโรคมันมาหานี่ไม่ใช่มันบอกล่วงหน้านะไม่ใช่มันบอกล่วงหน้าอยู่ๆมันก็อยู่ๆก็เป็นอยู่ๆก็เป็น นะ เนี่ย เขาก็เบื่อนะ บริหารแบบนี้ บริหารแบบโหลยถ้วยเนี่ยแล้วยิ่งมาทะเลาะเบาะแว้งกันข้างบนไม่เลิกไม่ลานี่โอ้โหตายห่าหมด เดี๋ยวคนนู้นก็อยากเป็นนายกคนนี้ก็อยากเป็นหัวหน้าพรรค จูงแล้วจูงอีก ก็ยังอยากจะเป็นอยู่ นะ สมบัติได้มาก็ไม่รู้จะไปไหนหมดไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยนะ บริหารบ้านเมืองแบบอย่างเงี้ยมันไปไม่รอดแล้วครับนะน่าเบื่อ น่าเบื่องั้นเที่ยวนี้ผมไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะ ผมก็เดินทางเลียบเลียบชายแดนฝั่งพม่ากับ ชายแดนฝั่งพม่ากับประเทศไทย ผมก็ไปทางอำเภอแม่สอด พอแม่สอดปั๊บนะผมก็ไปเที่ยว ริมเมย ริมเมยเสร็จก็ไม่มีใครนะมันโล่งไปหมดนะครับ โล่งไปหมด แล้วผมก็ยืนกินอาหารอยู่ข้างทาง ก็คือรถเข็นนี่แหละเอาไม่ได้เข็นเราเป็นร้านตั้งธรรมดาแล้วก็ยืนกินเพราะไม่มีที่นั่ง นะแต่ว่าไม่มีคนไม่มีคนผมก็ยืนกินอยู่พักหนึ่ง นะหลังจากนั้นก็ เราก็ขับรถเลียบไปออกแม่ละมาด นะขับรถขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงอำเภอท่าสองยางอำเภอ เอ่ออำเภอท่าสองยางอำเภอพิชัยอะไรก็ไม่รู้แถวนู้นแล้วนะ ขับรถขึ้นไปเรื่อยจนถึงแม่เสรียง ก็ไปแวะเยี่ยม พ่อแม่ของย่าของพ่อแม่ของเพื่อน ก็ขึ้นไปเยี่ยมเยี่ยมเสร็จผมก็เดินทางไปแม่ฮ่องสอน นะเดินทางไปแม่ฮ่องสอนไปก็ ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับ อ่า แล้วก็ขึ้นไปพักที่แม่ฮ่องสอน ก่อนจะเข้าพักผมก็ขึ้นไปเที่ยววัดดอยกองมู ก็ห้าโมงเย็นแล้วแต่ก็วัดก็ยัง ยังไม่ทันปิดผมก็ขึ้นไปเที่ยวชมนะผมก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้เดี๋ยวค่อย ก็จะลงให้ดูนะครับจะลงให้ดู นะแล้วก็หลังจากนั้นมาก็เข้าที่พักพักที่บ้านมะลิ นะเป็นเป็นรีสอร์ทนะ พอเช้าผมก็เดินทางกลับ ออกทางแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ตัดออก ลำพูนลำปางแล้วผมก็แวะเข้าไปทางจังหวัดแพร่ออกสู่อุตรดิตถ์เข้าพิษณุโลก แล้วก็ลงไปที่นครสวรรค์ ผ่านอุทัยชัยนาทเข้าสิงห์บุรีลพบุรี อยุธยา นะครับกทมเนี่ยอันนี้นะครับ แล้วออกไปไปส่งเขาที่ลพบุรีด้วย นะไปส่งที่เกาะลพบุรีเสร็จแล้ว ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครั้งหน้านี่กล่าวว่า จะไปจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ เนี่ยสิ้นเดือนกรกฎานี่นะครับ คงไม่ถึงสิ้นเดือนหรอกประมาณเกือบเกือบปลายเดือนนะ ก็เลย ว่าเออเที่ยวไปเรื่อยๆเพราะเราอายุเยอะแล้ว ถ้าเรามาเที่ยวนั่งนอนอยู่บ้านเนี่ยโอ้เดี๋ยวพอ ทำอะไรไม่ได้นอนอยู่บนที่นอน ติดเตียงทีเนี้ยชิบหายวายป่วงเกิดขึ้นเลยระหว่างที่มีชีวิตเดินได้เขาเออเดินอากาศได้เนี่ยเขารีบไปซะ นะชีวิตคนอ่ะมันใช่อยู่ๆแล้วมันจะสบายสบายเหมือน เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างมันคงเป็นไม่ได้นะเพราะว่าวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เราจะเป็นอะไรก็ไม่มีใครบอกได้นะแม้แต่ยมบาลยังไม่กล้ามาบอกเลย ฉะนั้นมีเงินมีทองมีบ้างไม่มีบ้างทานเที่ยวได้เที่ยวเลย คนไหนไม่มีรถไม่มีราก็ไม่เป็นไรแม่งเดินไป ใช้เวลาเดินสามสิบวันห้าสิบวันก็เดินไป นะอย่าไปคิดอะไรมาก เออเราถือว่าเราเที่ยวเพื่อหาประสบการณ์ในชีวิต ยิ่งเดินมากแล้วก็ผ่านพบประสบการณ์ต่างๆมากมายเราก็เขียนเป็นตำราเขียนเป็นหนังสือ สามารถหาเงิน เพื่อเอาเงินไปท่องเที่ยวได้อีก ยิ่งถ้าได้เงินเยอะเราก็บริจาคให้กับโรงเรียน ต่างๆที่เราผ่านพบนะยิ่ง สบายๆนะครับ วันนี้ผมก็ คุยเรื่อง การไปเที่ยวที่แม่ฮ่องสอนมาก็พอ พอ พอโอเคนะครับพอโอเค ถึงแม้จะไม่เอาให้เต็มร้อยแต่ผมก็ เอาแค่พอดีพอดีนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ